กล้วยไม่ได้อยู่เขาใหญ่หรือสวิตเซอร์แลนด์ แต่เนี่ยเมืองแคนอุดรธานี วันนี้กล้วยพาทุกคนมาอยู่ที่ Diamond in the Garden กล้วยขอ present บรรยากาศริมน้ำนั่งชิลๆมองวิวบลูลากูน มาเป็นครอบครัวอยากได้ความเป็นส่วนตัวก็ต้องซุ้มนี้เลย จะให้อยู่เฉยๆได้ยังไง มุมสวยๆก็เยอะมุมถ่ายรูปก็แยะตามมาแชะกันได้เลย ความร้อนไม่เคยปรานีใครแต่หัวใจยังเสพติดเช็คอินคาเฟ่ งั้นสั่งเครื่องดื่มมาดับกระหายแถมได้ถ่ายรูปเท่ๆ โอ้ยทุกคนตอนนี้กล้วยเบรกไม่อยู่แล้วค่ะ บรรยากาศมันพาไปสั่งเค้กมาเต็มโต๊ะจะกินหมดไหมเนี่ย ใครชอบเอแคลร์พลาดไม่ได้เลยกัดคำเดียวน้ำแตกกระจาย เอแคลร์ว่าสุดแล้วมาเจอเค้กมะพร้าวคือ the best ไปเลย ให้ความหวานผ่านไปต่อไปคือสถานีความแซ่บมากันหลายคนกุ้ยก็แนะนำเลยตำถาดไดมอนด์ปีกไก่น้ำแดงที่รสชาติไม่เหมือนใคร เผลอไม่ทันไรหยิบใส่ปากเพลินเกือบลืมรีวิว ก็มันหิวนี่ทำไงได้หมูย่างไดมอนด์ก็อร่อย ไก่ซอสมะนาว ทอดมันกุ้ง ใครอยู่อุดรอย่าลืมแวะมาเลยนะ บรรยากาศดีมุมถ่ายรูปก็เยอะอาหารก็อร่อย Diamond in the Garden ทางออกหนองคายกด GPS มาถึงแน่นอน